สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะตอนนี้น้องก็ยังอยู่ที่ ร้าน กาแฟนะคะหรือว่าคาเฟ่ธรรมดานั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นร้านประจำของน้องนะคะนี่ค่ะ นี่จะอยู่ตรงซอยปานล้อนะคะก็ถ้า ใครอยากเจอน้องหรือว่าอะไรนะคะถ้าน้องอยู่ในเมืองนะคะน้องก็จะมาที่ร้านนี้นะคะเป็นร้านประจำเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้น้องเขาถือกล้องให้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะวันนี้ น้องจะเอารถพี่อันแน่ไปซ่อมค่ะแล้วเพื่อที่จะเอาไปลุยป่านะคะรู้สึกว่ารถคันนี้ซ่อมบ่อยมากค่ะนี่ ตอนนี้นะคะก็คืออันนี้คือ เราใส่แล้วนะคะแหง นี่ค่ะกันแบบล้มแล้วมัน อันนี้จะหักอีกค่ะก็เลยใส่ไว้นะคะอันนี้เป็นเหล็กแล้วนะคะล้มกี่ครั้งก็ไม่หักแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้คือน้องจะไปซ่อมก็คือ ตรงนี้ค่ะมันหมุนนะคะต้องไปบิดให้มันแน่นๆค่ะแล้วก็อีก อันหนึ่งน่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะวันนี้เดี๋ยวน้องจะเอารถพี่อันแน่ไปซ่อมแล้วก็เอาไปลุยป่านั่นเองนะคะ คันนี้ค่ะจะขับกลับไปที่นาของน้องนั่นเองนะคะเพราะวันนี้ก็ออกจากในนามาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนรถค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามน้องไปดูเลยค่ะว่าจะซ่อมอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวต้องไปถามช่างก่อนค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องก็มาถึงที่อู่แล้วนะคะนี่เป็นอู่ช่างวิทย์นะคะซึ่งพี่อันแน่ก็มาทำรถที่นี่ประจำนะคะ นี่ค่ะ ได้ข่าวว่าคราวที่แล้วหวยออก82ใช่ไหมคะแต่คราวนี้หนูไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะคะ
อย่างไร
นี่วันนี้เราจะมาซ่อมอะไรบ้างคะพี่อันนี้ก็คือเจ้าของร้านนะคะ
อันนี้มือเบรก
มือเบรกค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเสียงดังนิดหน่อย
ใช่ค่ะเครื่องมันจะเสียงดังนิดหน่อยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็ควาล์วอะไรด้วย
นี่ค่ะ เจ้าเขียวนี่นะคะคือเข้าอู่บ่อยมาก <laughs> ขึ้นดอยมากลับมาเมื่อไหร่นี่คือแบบ
มีคนใช้เยอะ มีคนใช้เยอะ
เข้าอู่ตลอดเลยนะคะ
มีคนใช้เยอะ
คือนายเอกพี่อันแน่ใช้เยอะ <laughs> นี่ อันนี้ร้านก็จะตั้งอยู่ที่ท่าโบดแดงนะคะ
ไม่แงะไม่แงะ
ทางเข้าเลยค่ะ
ไม่แงะไม่แงะ
อ๋อไม่แง่เหรอคะ
แงะ
เออท่าโบดแดงไปอีกนิดนึงนะคะ <laughs> ตัวนี้ไม่แง่ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าพนักงานเหลือ2คนเหรอคะ
นี่5 คนครับ
อ๋อ ไม่รู้ว่าหวยงวดหน้านี่จะออกอะไรนะคะ เจ้าแมวเหมียวแมว อยู่ในกล่องสบายจังเลย นี่นะคะมี 2 ตัวค่ะ
ในป้าย เช็คตัวอย่าง
น่ารักมากเลย
ป้ายอะไรก็เปลี่ยนใหม่แล้ว
นี่นะคะ รู้สึกว่ารถนี่เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ <laughs> เขามาซ่อมเยอะมากค่ะ พี่นอกจากรับซ่อมรถนี่คือซ่อมอะไรบ้างคะ
แต่ง
แต่งนะคะ
ซ่อมแต่ง ได้ทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ
โม เครื่อง
นี่นะคะ เขาบอกว่าถ่ายน้ำมันเครื่องที่นี่นะคะ
ทำรถแข่ง
ครบ5ครั้งฟรี2ครั้ง เอ้ย ไม่ใช่1ครั้งนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของร้านจะด่าแล้ว <laughs> ต้องถามช่างวิค่ะ ช่างวิคะไป ช่วงนี้ไปสนามแข่งไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปนะคะ
งานเพียบเลยไม่ว่างไปไหนแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ไปออกทริปที่ไหนเหรอคะ
ช่วงนี้ไม่ได้ออกทริปแล้ว ไม่ออกทริป
นี่นะคะ ใครจะมาซ่อมรถที่อู่ช่างวิทย์นะคะ ก็จะอยู่ทางเข้าไม่แงะใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
อันนี้ความเครียด
เขาขายก๋วยเตี๋ยว 20 บาทเองนะคะ อร่อยด้วยค่ะ เคยมากินแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะไปกินค่ะ
อันนี้มือเบรกนี่เปลี่ยนเลยเนี่ยเพราะมัน
<laughs> ใช่ค่ะ เปลี่ยนเลยค่ะ
เดี๋ยวของมือเบรก
ต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า
แล้วก็เดี๋ยวดูมือเบรกนี่มัน
มันหักไปแล้วค่ะ
กลับมันหักแล้วก็เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องเลย
อันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ล้มแบบสบายใจได้แล้วค่ะ เพราะไม่ใช่รถเรานะ ไม่ใช่ค่ะ
คล้ายๆเหมือนกันเลยอะ
<laughs> พี่แอนแน่บอกว่าเวลาขับนี่ถ้าจอดไว้นี่ต้องปิดวาล์วใช่ไหมคะ
ปิดวาล์วน้ำมันเหรอครับ
ใช่ค่ะ วาล์วน้ำมันค่ะ บอกว่าถ้าจอดไว้เฉยๆถ้าไม่ปิดนี่คือน้ำมันมันจะซึมออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะว่า
คา
อันนี้คือมาซ่อมหลายรอบแล้วเนาะ
บูเรเตอร์ไม่ค่อยดีแล้วครับแต่ไอ้ระบบไอ้น้ำมันที่มัน
อ๋อ
ลูกลอยครับลูกลอยไม่ค่อยดีแล้วครับลูกลอยน้ำมันต้องเปลี่ยนเป็นคาบูอีกลูกหนึ่งที่มันดีกว่านี้
อ๋อค่ะ นี่นะคะ นี่ตั้งแต่ไปปรับบอกมานะคะ รู้สึกว่า เตี้ยลงหน่อยค่ะ ไม่ใช่คนนะคะ รถค่ะ <laughs>
อ่ะตัวอย่างเจ๊ ตัวอย่างนะพี่นะ
ค่ะทุกคนระหว่างรอเขาซ่อมรถนะคะ น้องก็จะมาเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของพี่นาค่ะ นี่ติดกับ อู่ของช่างวิทย์นะคะ อยู่ทางเข้าแม่แง่นั่นเองค่ะก๋วยเตี๋ยว 20 บาทนะคะ อร่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องเคยมากินแล้วค่ะ อร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มีอาหารตามสั่งด้วยค่ะ ไม่มีคนถือกล้องนะคะ นี่ค่ะ อาหารตามสั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายแม่ค้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นา
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ พี่นากำลังผัดข้าวอยู่นะคะ เราไม่รบกวนแล้วนะคะ มีทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ราคาถูกทุกอย่างเลยค่ะ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะอุดหนุนพี่นาได้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเราได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใครจะเชื่อคะว่า 20 บาทนะคะ ได้เยอะมากค่ะ น่ากินมาก แล้วก็เขาก็มีผักสดให้ด้วยนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเติมพลังกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะซ่อมเสร็จแล้วนะคะ นี่
เปลี่ยนมือเบรกใหม่
เหลือแค่ตรงนี้ ที่เดียวนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้มันหลวมใช่ไหมคะ
มือเบรกเปลี่ยนแล้วใช่คันเร่งมันหลวม
อันนี้ก็เบรกก็เปลี่ยนแล้วค่ะ
มือเบรกเปลี่ยนแล้วครับ เหลือซ่อมไอ้สายคันเร่ง
เดี๋ยว
ไอ้สวิตช์ไอ้คันเร่งมันหลวม
อ๋อ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วค่ะ ยกเว้นต้องอาบน้ำให้อีกนะคะ นี่ค่ะ เปื้อนมากค่ะ ก็สำหรับเอาไว้ลุยดอยค่ะ อันนี้คือถ้าสมมุติว่า ซ่อมเสร็จนะคะ ก็ จะไปลองขับนะคะ
ว่า ยังครับแป๊บนึงครับผม
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ รถเราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็คือหล่อเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่นะคะ อีกอย่างนะคะ ตอนนี้มีคนมาจ่ายตังค์แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นรถของใคร <laughs> นี่ค่ะ ลูกพี่ใหญ่ค่ะ หนูมีหน้าที่มาซ่อมค่ะ
ขี่กี่ครั้งวะ ไม่เกินครั้งเดียว
หนูไม่ได้ขี่นะ หนูพูดมาวันนี้นะ
ไม่ไรยืมได้คือรถออกมาเพื่อให้นางเอกเขายืมไงถ้าไม่สวยไม่ได้ขี่ไง เพราะถือว่าสวยไง สวยเลือกได้กันงี้แหละให้ยืมหน่อย
สวยเฉพาะกิจนะคะ สวยหรือว่าสวย
นางเอกก็สวยแต่พี่ก็สวยไง
<laughs> นี่นะคะ
พูดเล่นพูดเล่น
วันนี้ก็เบาๆค่ะ
ชี้
คนหน้าแคมฟินแน่ไม่ร่วงค่ะ
คนอย่างอื่นล่วงจ้ะถ้าดูดีๆแล้ว
<laughs> ผมนะคะร่วงหมดแล้วนะคะ
ยังดีอยู่ดูแต่งตัวหล่อจะไปเที่ยวไหนล่ะ
โอ้โห รองเท้าท่านได้มาจากไหน
ไอ้เถอะ มีเยอะ
<laughs> คือรองเท้าพี่แน่ หนูไม่คุ้นตาพี่
รักษาไว้อันนี้รักษาไว้ นางเอก 3 คนนางเอกสาวไทยใหญ่บอกพี่แน่
<laughs>
มาหาหนูหน่อยพี่แน่แบบว่าจะแต่งตัวแบบอลังการให้อ่ะแล้วแบบว่าแต่พี่แน่ต้องรอนะคือวันนี้พี่ต้อง พกติ๊บไปเยอะๆด้วยแจกสาวๆเนี่ย
ผมพี่นี่น่าจะมัดดีๆนะ
เดี๋ยวต้องไปร้านทำผมทำใหม่ก่อนเดี๋ยวสาวๆสาวไตนับตัง
ผมนี่ไม่เท่าไหร่ค่ะ ถุงมือพี่
คือคนมีตังเขาทำแล้วคนมีตังเขาไม่ต้องโชว์รวยไงเขาต้องทำแบบให้กลัวคนยืมไงก็ต้องแบบกางเกงเก่าเสื้อผ้าเก่ากินรองเท้าเก่ากลัวสาวๆไม่จะ
เมื่อไหร่พี่จะเปลี่ยนคะ ใช่ค่ะ คือบอกว่าจะไปหาอะไรอ๋อนายเอกใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่เขาติดต่อมา3 คนสวยทุกคนเลย
นายเอกใหม่แต่ว่าดูรองเท้ากับ อะไรอ๋อถุงมือนี่คนละอย่างเลยค่ะ
อะไร
<laughs>
นี่มือพี่
อันนี้คือใช้งานของจริงนะคะ
ของแท้
ไม่ได้เอาซื้อมาใช้เล่นๆค่ะ
ใช่แล้ว
นี่แต่คือแบบรองเท้าพี่นี่สะดุดตาหนูมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเราขี่ให้ดูก็ได้มันจะตัดกับสีเขียวเลย
ป้าโจ้
ดูที่รถเขาซ่อมดีไหมเนี่ย
ซ่อมจริงแล้วพี่ เสียปกติแล้วค่ะ
โอ้เลยนะ เขาได้รถฝีมืออยู่ เสียงมันไม่ดีทำไมมันขึ้นไปทีมาทำไมเสียงมันหายหรือว่าไง
เสียอะไรเหรอคะ
เสียงรถไงเสียงไม่ดีอ่ะ
เนี่ยเสียอย่างเงี้ยปกติแล้วค่ะ เอ้า นี่ไง
แล้วเขาดับเลย
เขาไม่คุ้นกับเจ้าของไง
เคย ขี่ครั้งเดียวอ่ะ
<laughs> อ๋อ เพียแน่ไปแล้วค่ะ ดูคันนี้ ถ้าหนูขับนี่ถ้าจะหนักมากเลยนะคะคันนี้ ไม่กล้าขับค่ะ นี่ค่ะ ดูพี่อันแน่เลี้ยวค่ะ ว่าจะเลี้ยวยังไงนะคะ ว้าวรอพี่อันแน่เลี้ยวกลับมาค่ะ เห็นไหมคะพี่อันแน่อยู่ไกลนะคะ จะเลี้ยวกลับมานะคะ เลี้ยวแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วไฟ เห็นไฟมันแต่ไกลเลยค่ะ ดูค่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เยอะมากเลยอ่ะบอกไปทำให้น้องวอสมาเนี่ย พี่นั่งไม่ได้เลยว่ามันเตี้ย
พี่ลงไปแล้ว
เออใช่ปกติพี่ขับพอดีอะ
เบ้าลงไปแล้ว
พี่รองเท้าอ่ะหนูยังโอเคนะถุงเท้าสีขาวรองเท้าสีแดง
หล่อไงดูความซื้อตามมาทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดเดี๋ยวเราปีก่อน
ป้า โอ้โห
โอเคงดไปกลับบ้านไป มีนัดกระสาวชักช้าไปเลยรีบไป
เดี๋ยวจะกลับบ้าน เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
เออไปไหนต่อไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะลองขับ
ไปลองงดไปลอง
ค่ะ
ดูขาดูขาดูขาเดี๋ยวล้มกะล้มโชว์ช่างเขาหน่อยดิ
ไม่อย่าพูดอย่างนี้นะ
ปกติจะเอาไปจอดมา เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ยังเปลี่ยนนี้ยังเปลี่ยนนี้ยัง
คะ เปลี่ยนแล้วค่ะดูสิคะ
เออเปลี่ยนข้างเดียวสองข้าง
โอ้ โอ้ทำไมมันยาวกว่าคะ
เอาคนละรุ่นกันไหน
อ๋อ
แต่ว่าได้อยู่ไม่เป็นไร
ได้อยู่ค่ะแต่มันยาวกว่า
กลัวมดมือจับไม่ถึงไง
มันยาวมากเลยนะคะฝั่งนี้มาสร้างค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นของมันมากับรถไงอันนี้มันใหม่นะ
นี่คือ ออกจากในนามาเพื่อมาซ่อมรถโดยเฉพาะนะ
นี่ อยากขี่ก็ต้องซ่อมเองระวังรถระวังรถ
หนูซ่อมเองค่ะหนูยังแน่ใจถูกแล้ว
ขาถึงหรือเปล่า ระวังระวังระวัง
ขาถึงแล้วค่ะ
เออไอ้มดขาถึงแต่ผมขา
ขาถึงแล้วนะคะ
ขอสติกเกอร์สักใบ ไม่มี เขาขับรถมาจอดขอสติกเกอร์ใบ
ตอนนี้สติ๊กเกอร์ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับแฟนคลับไม่มีไม่ได้เอามาครับโทษที ไปแล้ว สติกเกอร์ไม่ได้ไปแฟนคลับไปสติกเกอร์ไปเลย
ตอนนี้ก็คือรอรถอยู่นะคะ
เออเอาสติกเกอร์ช่างวิทย์ให้ก็ดีเมื่อกี้แหละขอสติกเกอร์ใบหนึ่ง
ใช่ไหม เขาอยู่ไหนเหรอคะ
นี่ไงช่างวิทย์นี่ไง
ไม่หนูหมายถึงแฟนคลับพี่อะ
พี่รู้จักไหนพี่ก็อยู่กับมดเนี่ยเอา10 ล้อไว้เอามดระวังเอาไป โอ้ย
ทำไมเลี้ยวอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้กันไป ระวังแกระวังอันนั้นรถยนต์ไม่เป็นไร
ไม่ให้รถเขาไปก่อนค่ะใจเย็นๆค่ะ
เขาโมโหพี่หรือเปล่าวะเนี่ยเขา
หนูไม่รีบไปไม่ใช่รถคันนั้นค่ะ
คนละคนกันนึกเขาโมโหพี่ไปดิฟข้างหน้าแล้วนั่งหัวเราะกากเลย
คนละคนค่ะ เดี๋ยวรถให้รถไปก่อนนะคะเพราะว่า
เออไป เราเน้นปลอดภัย
ใช่ค่ะ
โอเค เตรียมตัว ระวัง ไป
ไม่ไป ไปก็ได้
ไปแล้ว เออดูขาถึงอยู่คนเดียวผมไม่ถึง <laughs> ผมเลย เออนั่นให้ คือขี่ไม่ได้แล้วไงพอเอาเบาะลงนี่คือคงขี่ไม่ได้แล้วมันเตี้ยเกินไม่ถนัดมือครับ ให้เจ๊เขาไอ้นั่นดีกว่าเจ๊เขาขับได้อยู่นะเอามาให้สาวๆเขาขับเล่นกันนั้นนะครับก็เลยเอาไปเอาเบาะลงให้นะดีไม่เปลี่ยนล้อก็ไม่โหลดลงมาแล้ว ลำบากผมเลย แหมคุยอันแน่โทรคุย มาแล้วมาแล้ว เจ๊แซ่มาแล้ว จีแซบขาเขาพอดี เออ
โลกมันแรงมากเลย <laughs> พอดีแล้วค่ะนี่
ขาเขาพอดีครับ ได้เลย
รองเท้าแตะเหมือนเดิม <laughs> หัวเราะดังมากเลยนะคะ
ดูตีน ไป เออ
ก็วันนี้ก็มาซ่อมรถ
ก็เดี๋ยวเดินทางมาดีกว่าพี่มีนัดกับสาวเนี่ยรอนานแล้วเนี่ยสาวรอนานแล้วล่ะสาวโทรตามใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็
เดี๋ยวแกต้องไปแปลงร่างด้วยเป็นสาวเซ็กซี่อย่าให้แพ้เขาถ้าเกิดแพ้เขาพี่ไล่ออกจากช่องเลย
หนูจะทาตาสีดำๆเขียวๆช้ำๆค่ะ
เขาใส่กระโปรงสั้นจุดๆใส่เสื้อเอวลอยแกห้ามมาชุดนี้เด็ดขาดนะ แต่พี่พาไปดูก่อนเขาแต่งตัวไงแล้วแกมาประชันช่องเขานะแต่พี่
เนี่ย นี่ค่ะพาชา <laughs> รองเท้าแตะสู้ได้ค่ะ
แกไปดูเขาก่อนเขาแต่งตัวแบบสุดสุดอลังมากถ้าแกจะให้แพ้แล้วพี่แกคัดนางเอกมา3 คนของช่องแกหนึ่งในนั้นน่ะ แล้วก็มีทีมงานเมียดาจะมาอยู่ด้วย
โอ้ย โอ้ หนูตกใจอ่ะพี่อันแน่ไม่ให้หนูเป็นพระเอกแล้วเหรอคะ
เออ วันนี้พี่มีนางเอกไม่ต้องไปแข่งกับเขาที่เขาซ่าแบบเชิญเราไปแบบไปออกงานหน่อยแกก็ต้องแบบสวยๆโชว์เขาหน่อยสัก เดี๋ยวมีอีก2 คนมีเพื่อนแกไม่ต้องกลัวแต่งตัวสวยแน่นอน
ค่ะ เมื่อกี้เจอแฟนคลับพี่อันแน่ด้วย
ไอ้อะ
ตอนที่หนูมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เพชรเปล่า
ไม่ใช่ค่ะที่เฟรดดี้ไม่มาค่ะวันนี้แต่คือเป็นผู้หญิงอยู่ป่าลางค่ะ
เออ ว่าไง
เขาก็บอกว่ามาช่วงนี้ไม่ได้ไปออกทริปกับพี่อันแน่หรออย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
ติดคนมีแฟนอย่างเงี้ย
แล้วเขาชมหนูด้วยว่าตัวเจี๊ยบผอมกว่าในกล้องเยอะเลย
เขาลอกเขาพูดให้แกดีใจ
<laughs> ไม่ดีคือจริงๆในกล้องนี่กล้องพี่อันแน่ที่ทำร้ายหนูมากเลยนะคะหนูอ้วนมากค่ะ
เออ ไม่ได้จริงไม่ได้จริงคนไปเชื่อตัวจริงก็อ้วน
ค่ะ ตอนนี้ก็คือต้องขอขอบคุณช่างวินนะคะ
นี่ช่างประจำมดเขาช่างวิทย์มอเตอร์ อยู่สามแยกทางไปป่าแดงเอ้ยโป่งแดง
ใช่ค่ะ ไม่ อยู่ไม่แง่ค่ะ
ไม่แงะเออ
ค่ะก็ ขอบคุณพี่อันแน่ด้วยนะคะก็มาซ่อมรถค่ะแต่รถพี่อันแน่พี่อันแน่ก็จ่ายตังค์เองนะคะ
เออ เออ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เออ ไป ไปเลยไปเลย ไปเดี๋ยวเจอกันนะตามไป
ค่ะ มันไม่ใช่เกียวบ้างค่ะ
โถดูขาถึงนี่ทำแบบ พอขาถึงนี่ขี่ไม่ได้นะ
ทำไมไม่เป็นเกียวบ้างล่ะพี่
ขยับหน่อยเออ
หนูไม่ได้เปิด
นั่นแหละ
ได้แล้ว
ไป เดี๋ยวเจอกันสวยๆนะ
ค่ะ
ถ้าไม่สวยห้ามมานะ
ได้ค่ะพี่